ตอนหนูทำขนมปังกับข้าวเองค่ะ วันนี้หนูจะกินขนมปังแทนข้าว ไปไม่ติดอ่ะ มันติดขึ้นมาอีกแล้ว เกียร์เกียร์
ไหนคะอันที่ทำเสร็จแล้วขอดูหน่อย น่ากินจังเลย
จะเพิ่งกินนะ ฝีมือหนูทำเองจ้าหรือเปล่าขายที่มันผิดขนมปังด้วยสิแซนด์วิชขนมปัง
ก็ยกขึ้นมาสิ
ปลาอะไรนะเดี๋ยวมันหล่นแตก
อร่อยไหมคะ
อันยอดค่ะยิ้มเนื้อทำเอง ค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ เข้าไปแล้วเข้าไป เข้าไปแล้วกระโปรงใหญ่จนแอบขาได้ ขาหายกลางแล้ว นี่หนูมาเล่นทราย พ่ออยู่นู่น พ่อขา พ่ออยู่นู่น พ่อไปเดินออกกำลังกายแล้ว พ่อเดินออกกำลังกายคนเดียวพ่อไม่รอหนูเลยค่ะ ค่ะพี่ ค่ะ
ยิ้มหวานกับแม่ก่อน ทำดีๆที่ไม่สวยเลย ทำดีๆ ทำดีๆ ไม่ทำจมูกย่น ไม่ทำคิ้วย่น ทำดีๆ ยิ้มหวานสิคะ
พ่อดูดิ กบขาสวยไหมพ่อ เนี่ยกำลังกบขานะนี่ ขา
เอาแม่บอกให้ยิ้มหวานกับแม่จ๋าหน่อย
กบทีไรต้องให้มันเท่ากัน ดูดิ หนูกบขา ถ้าลงหู รองเท้าหนูหายอ่ะ ทำไมดินมันกลายเป็นน้ำอ่ะแม่ ลงมายังไงอ่ะ มันได้ไหม